สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
เราก็มากันแล้ว กดแชร์ออกไป เร็ว เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว อาจารย์โอ้ก็มาแล้ว กดแชร์กันออกไปเซ่ เร็ว กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็ว มาเลยคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น สวัสดีท่านต้น เป็นไงบ้างอยู่ดีมีสุข นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม ให้กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์เร็ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะ
ใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอนะคะ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น แชร์แล้ว นะอาจารย์โอก็มาแล้ว นะ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น แชร์แล้ว แชร์ออกไปเซ่ เร็ว
รูปภาพที่ลงไปเมื่อเย็นนะจะบอกราคาข้างหน้านี้ไหม
ยังไม่ต้องบอกหรอกเพราะอาจารย์ท็อปเนี่ยไว้ให้มาต่อรองกับอาจารย์โอ้ผู้ยิ่งใหญ่นะ อาจารย์โอ้ก็มาแล้ว เร็ว
ตอนนี้มีรูปภาพของหลวงปู่
ศิลานะครับนะ
ค่ะมาใหม่นะคะ สวยมากเลยกรอบทอง ใส่ห่อพลาสติกกันฝุ่นอย่างดีนะคะถ้าใครสนใจ อยากจะบูชารูปภาพของ ท่าน หลวงปู่ศิลานะคะ เอาแบบมันแบบขลังๆเลยนะแบบกรอบทองเลยนะ ขนาดพกพาได้นะคะ ก็ มา
มาติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ผู้เป็นประธานกันไปแล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์เล้
แชร์แล
ย
วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะ เข้ามากันได้ เพียงคนละ 9,999 แชร์มาแล้วเหรอท่านต้นสวัสดีท่านต้น
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองสวัสดีค่ะ
นะ ท่านต้นมาแล้ว นะ
ท็อปก็เรียกเขาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ จริงปะ
ตั้งแต่เจอกันก็เรียกกันก็เขาใช้ศัพท์อย่างนี้กันตั้งแต่แรกเขาเรียกท่านต้น แล้วเราก็เรียกท่านต้นมั่งนะ
ใครเรียกใครเรียก
เขาเรียกกันว่าท่านท่านท่านแถวนั้นน่ะนะ
อืม
เอากดแชร์ออกไปคนละ 9,000
แล้วก็ต้องเรียกเขาว่าท่านต้นด้วยปะ
ไม่ต้องมาสวัสดีแล้วชื่ออะไร
สวัสดีค่ะแชร์สอง
แชร์แล้วจริงครับ
แชร์หน้าเฟซ
เห็นแล้วครับแชร์ผู้แชร์ขึ้นแล้วโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะเห็นผู้แชร์แล้วครับมาได้เลยครับนะ คนละ 9,999 แชร์เหลือเวลาไม่เท่าไหร่กินยาแล้วจะ20แล้วนะเรามีเวลาอีกประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นนะครับไม่เกิน12นาที นะ กดแชร์ออกไป เร็ว ถามได้เลย นะแชร์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
เอ๊ะยาตัวนี้สีขาวที่มันกินก่อนอาหารใช่ไหม อืม
จานโอก็มาแล้ว58เหรอ มาเดี๋ยวให้จานโอกินยาให้เสร็จก่อนแล้วมานั่งคุยกันต่อ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็เป็นประธานไปแล้วหลายสมัย
อ่านเลยครับ
กดแชร์ออกไป
ไม่อ่านนะ
ออน58
สวัสดีค่ะสองแชร์หน้าเฟซออน58พรุ่งนี้จะมีลูกค้า มาเย็บผ้าไหมคะ
น่าจะมีนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมานะ ไปสวดนะคาถาแม่บุญเรือนนะชารีติชิมพารีจมหาเทระสวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาภราพรังมามาโภคะมามา
มหาลา
โภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเม อาชีพนี้เคยทำให้คนเย็บคือคาถานี้เคยทำให้คนเย็บผ้ารวย
ใครอ่ะ
เป็นผู้ชายนะเขานับถือแม่บุญเรือนแล้วเขาเอารูปแม่บุญเรือนมาไหว้แล้วก็สวดบทนี้ทุกวันตอนแรกๆก็ไม่มีใครดูแลเขาเลยเขาอยู่บ้านเช่าแล้วเขาบ้านเช่าที่ต่างจังหวัดอ่ะเขาโดนยึดคืนเขาเลยมาอยู่กรุงเทพมาอยู่แถวตลาดภู พอมาอยู่แถวตลาดภูแล้ว
คนเดียว
อยู่คนเดียวเพราะว่าลูก
อายุ
แก่แล้วอายุ50-60แล้วล่ะเขาก็โดนยึดบ้านยึดอะไรแล้วคือบ้านมันเป็นบ้านเช่าบ้านเขาไม่มีไงแล้วตอนหลังเขาเลยมีแบบสวดบทนี้บทเดียวทำให้มีเงินมาซื้อห้องมาซื้อแบบห้องอยู่อ่ะเป็นทาวน์เฮาส์อะไรเนี่ยแหละอยู่แล้วก็ตอนหลังก็มีเงินเป็นแสนๆนะ
มีเงินมาจากไหนอะทอม
คือก็สวดบทเนี้ยแหละมีลูกค้ามีอะไรเข้ามาจนต้องขยายห้องออกอ่ะนี่เรื่องจริงนะแล้วจนตอนหลังอ่ะก่อนแกจะตายแกมีเงินอ่ะมีเงินเป็นหลักแสนเลยในสมัยนั้น80 ปีก่อน
แล้วบอกว่าลูกหลานอะไรเนี่ย
ลูกหลานทิ้งก่อนตอนแรกๆอ่ะตอนหลังลูกหลานรวยนะมาหนู
จ๋า23หนูขายของยอดจะปังขึ้นไหมคะถ้าเกิดขายสองรอบ ขายไก่ย่างค่ะ
ดีขึ้นนะไพ่ดีนะไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะครับสัมปจิชา
แต่ว่าคุณจะขายได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวขายดีเลยได้เงินเยอะเลยนะคะ10 เหรียญเนี่ย
ไปสวดพระคาถาเงินล้านนะ
สัมปติชามีนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปลายันติ
สิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ
พระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวะเตโพธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรเทโยเวริโคนายัง
มิเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสาวิรทัสสีวิรทัสสาวิ
เวรหิงสาเวรทาเส เวรทาสาเวรทิโยพุทธสา
รทิโยพุทธสามานีมามา
มามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
สมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
จังหวะการสวดของผมนี่แปลกกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาสวดช้าแต่ผมสวดเร็วนี่จริงๆนะมันแปลกกว่าคนอื่นเขาจริงไม่ได้แปลกหรอกผมสวดอย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มสวดใหม่ๆ
บางคนสวดเร็วกว่านี้อีกไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
บางคนสวดเร็วกว่านี้นะ
เอาตรงๆนะบางคนสวดเร็วกว่านี้เคย
เคยเจอนะเคยเจอ
เห็น เคยเห็นเมียฝรั่งอันนี้ไม่ได้บอกนะว่าเขาจะเป็นคนแบบยังไงอะไรยังไงเมียฝรั่งดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันแต่เป็นเหมือนกับว่าคนเนี้ยเขาเป็น ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วเขาก็ชอบสวดมนต์
อืม
เขาก็เปิดไลฟ์สดแล้วเขาก็สวดมนต์
อืม
โอ้ฟังอยู่ตั้งนานว่าเอ้ยเขาสวดอะไรวะ
เออ
เร็วมากแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย
มามี
จนฟังออกว่าเป็นคาถาเงินล้าน
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ
อืม
ไฮไม่มีผู้แชร์ครับเอาผู้แชร์อย่างเดียว
จ๋าอีกแล้วเหรอ
จ๋าถามไปแล้วนี่พวกเราดูให้คนละหนึ่งคำถามครับ
พรุ่งนี้หนูจะไปดูที่ขายของตอนเช้าค่ะแต่ไม่รู้จะได้ที่ไหม
ก็ไปสวดคาถาเงินล้านงั้นเอางี้คุณตั้งจิตอธิษฐานกับอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ ขอให้เจ้าได้ที่นะถ้าเจ้าได้ที่แล้วเอาเงินมาแบ่งกันมั่งนะ <laughs> นะ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันเต
พรหมาจมหาเทวาสเพยคาปลายันติ
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม
พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มีเตภาวะเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสา
เวรทิโย
พุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรเอาขอให้ได้ทีเด้อ
ก็บอกไปแล้วว่าเงินมันจะได้เยอะขึ้น
แค่นั้นแหละเอามาในชื่ออะไร
แนทการเงินจะดีขึ้นไหม
ยังไม่ดีขึ้นนะ
เครียดเลยอะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านโดยอาจารย์
มันตึงมากเลยอะค่ะคุณ
ติดต่อเช่าบูชารูปพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าของคาถาเงินล้านคุณสั่งบูชารูปวันนี้เอาคาถาเงินล้านไปเลยนะ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาอุหเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา มามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอนะนี่เป็นตาลปัตรของอาจารย์โอนะครับนะเราให้ภาพแล้วอธิษฐานจิตเอาไว้ นะถ้าได้เงินแล้วอย่าลืมมาแบ่งกันบ้างนะอย่าลืมนะเอามาไปพระ <laughs> นะ อาจารย์เราก็พูดไปงั้นๆแหละพูดมันติดตลกไปงั้นแหละ
อาจารย์ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะ
นะนี่ผมเอาภาพฟ้ามาทำคล้ายๆตาลปัตร <laughs> ปิดหน้าไว้ก่อน เอาเร็ว กดแชร์ออกไป
ไม่รู้เมื่อกี้หลับตาค่ะกำลังอธิษฐานจิตอยู่
กดแชร์ออกไปกดแชร์ก่อนเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
การเงินจะดีขึ้นไหม
เวลาของเราก็เหลืออีกไม่กี่นาทีนะ
คุณไฮแค่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ กดไลค์กดแชร์แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม ดูภายใน3วันนะคะมีผล3วันเท่านั้นนะคะดูไพ่ยิปซี1ใบข้างหน้านี้1คำถาม
นะ
ไฮ48ในเดือนนี้จะได้เงินก้อนตามที่หวังไหมคะดู3วัน3วันนี้จะได้เงินก้อนตามที่หวังไหม
ช่วยกดแชร์ให้ด้วยละกัน
ค่ะต้องแชร์ก่อนนะคะ
คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเนี่ย หลักๆคือแชร์นะคะ ถ้าใครแชร์ให้อ่ะก็จะอ่านให้
นะ
แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบแค่กดไลค์อย่างเดียว ไม่แชร์ให้ ไม่เพิ่มเพื่อน ก็ไม่ ไม่นะ
นะ
กดไลค์อย่างเดียวไม่มีผลนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนค่ะ
เพียงคนละ 9,000
บางคนไม่อยากเป็นเพื่อนจริงๆก็เอาไม่ต้องเป็นก็ได้แล้วแต่ว่าอาจารย์อยากเป็นเพื่อนทุกคนนะคะเพราะว่าจะได้มาดูดวงกันทุกวันเลยนะคะ
อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,900
อยากมีเพื่อนดีๆเพราะว่าทุกวันนี้มีแต่สแกมเมอร์ เงินกู้ แล้วก็อะไรนะ ปั่นบาคาร่า
เก้า มาเดี๋ยวดูปั่นให้เอา
รับมาทีไรถามปั่นไหมพี่ปั่นไหมพี่
มีแต่โกงกันอย่างเดียวแล้วไม่มีอะไรแล้วนะเอาละในเมื่อไม่มีคนแล้วเราก็ออกกันนะ
เอา
ไปละ โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน